สวัสดีครับ ท่านกำลังรับชมรายการ Living Life กับผมอาจารย์วิทยา วุฒิไกรเกรียงนะครับ วันนี้จะมีโอกาสได้ศึกษาพระคำของพระเจ้าในพระธรรมทิตัสบทที่ 2 ตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 8 ด้วยกันครับ
ทิตัสบทที่ 2 ข้อ 1 ถึง 8
ส่วนท่านจงสอนให้สอดคล้องกับคำสอนที่ถูกต้อง สอนบรรดาผู้ชายสูงอายุ ให้รู้จักประมาณตน มีความน่านับถือ มีสติสัมปชัญญะ มีความเชื่อที่ถูกต้อง มีความรัก และความทรหดอดทน ส่วนบรรดาผู้หญิงสูงอายุก็เหมือนกัน สอนพวกนางให้ประพฤติด้วยความน่านับถือ ไม่ใส่ร้าย ไม่ติดเหล้า แต่เป็นผู้สอนสิ่งที่ดีงาม เพื่ออบรมหญิงสาวให้รักสามีและบุตรของพวกตน มีสติสัมปชัญญะ เป็นคนบริสุทธิ์ ดูแลบ้านเรือนอย่างดี มีความเมตตาและเชื่อฟังสามีของตน เพื่อว่าพระวจนะของพระเจ้าจะไม่ถูกดูหมิ่น ส่วนพวกชายหนุ่มก็เหมือนกัน จงเตือนสติพวกเขาให้มีสติสัมปชัญญะ ท่านเองจงประพฤติตนให้เป็นแบบอย่างในการดีทุกด้าน ในการสอนอย่างจริงใจ จริงจัง และถูกต้องที่ไม่มีใครจะตำหนิได้ เพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามอับอาย และไม่สามารถกล่าวร้ายอะไรต่อเรา
พี่น้องที่รักครับ เวลาที่เราต้องแบ่งปันพระวจนะพระเจ้าให้กับคนทั่วๆไป ไม่ว่าจะเป็นการเทศนาในกลุ่มเซลล์ หรือว่าแบ่งปันกลุ่มย่อยอะไรก็แล้วแต่นะครับ พี่น้องเคยรู้สึกประหม่าหรือว่าเกรงเวลาที่มีผู้ใหญ่ หรือว่าคนอายุมากกว่าเนี่ย มาอยู่กับพี่น้องบ้างไหมครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเป็นนะครับ ผมมีโอกาสที่เคยไป สอนในพระคริสตธรรมภาคในบางวิชานะครับ ก็เคยถามคำถามเดียวกันเนี่ยนะครับกับนักศึกษาพระคริสตธรรมทุกๆคน ก็ได้คำตอบคล้ายๆกันนะครับ เช่นเป็นต้นว่าโอ้จะเกรงมากๆเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยถ้าเกิดมีศาสนาจารย์มานั่งฟัง หรือว่ามีอาจารย์ดังๆ คุณครูที่สอนเขา หรือว่าใครก็ตามที่เทศนาเก่งๆ มานั่งฟัง เขาจะรู้สึกว่าเกรงและไม่เป็นตัวของตัวเองเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งว่าถ้าต้องไปสอนในกลุ่มที่เป็นอนุชนก็ง่ายมาก เพราะเด็กกว่าเขานะครับ แต่พอเป็นคณะบุรุษ คณะสตรี ผู้ใหญ่นะครับ หรือคนที่เป็นคนที่มีวัยวุฒิสูง บางคนเป็นถึง CEO บริษัท เป็นคนเจ้าของบริษัท เขาก็รู้สึกว่าประหม่า เพราะเขามีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเหมือนกับเด็กคนหนึ่งเป็นคนเล็กน้อย เป็นคนที่ไม่ได้มีการศึกษาอะไรมากมายนัก และเราจะเอาอะไรไปแบ่งปัน แก่พวกเขาเหล่านั้นแต่พี่น้องที่รักครับพระคัมภีร์วันนี้นะครับได้ให้แง่คิดที่ดีกับเรามากๆเลยในพระคำวันนี้ในพระธรรมทิตัสบทที่2ข้อ1ถึงข้อ8นะครับอาจารย์เปาโลเนี่ยได้ย้ำเตือนทิตัสในการสอน กับบรรดาผู้ที่เป็นผู้ชายที่สูงอายุผู้หญิงที่สูงอายุ หญิงสาวแล้วก็ชายหนุ่ม ซึ่งผมอนุมานได้ว่าแน่นอนว่าทิตัสจะต้องมีโอกาสสอนคนที่อายุมากกว่าเขาอย่างแน่นอน อยู่ในสถานการณ์เดียวกับพวกเราเลยใช่ไหมครับแต่พี่น้องเห็นไหมครับอาจารย์เปาโลบอกให้ทิตัสสอนอะไรกับคนที่สูงอายุครับอาจารย์เปาโลบอกว่า สอนบรรดาผู้ชายสูงอายุให้รู้จักประมาณตนมีความน่านับถือมีสติสัมปชัญญะมีความเชื่อที่ถูกต้องมีความรักและความทรหดอดทนและคล้ายๆกันในหญิงสูงอายุหญิงสาวและชายหนุ่ม มีเนื้อหาที่คล้ายๆกันนั่นแปลความว่าอะไรครับนั่นแปลความว่าเวลาที่เราสอนพระวจนะเราสอนหลักข้อเชื่อเราสอนสิ่งที่มาจากพระคัมภีร์ สิทธิอำนาจนั้นไม่ใช่สิทธิอำนาจของเรา เราไม่ได้กำลังสอนเขาด้วยตัวตนของเราแต่เรากำลังสอนพระวจนะและพระคำของพระเจ้าความเชื่อด้วยสิทธิอำนาจที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า เราต้องเปลี่ยนทัศนคติตรงนี้ให้ดีนะครับเพราะไม่เช่นนั้นแล้วเราจะเผลอลดทอนสิทธิอำนาจที่อยู่ในพระวจนะของพระเจ้าให้เท่าเทียมกับชีวิตของเราซึ่งมันไม่เป็นความจริงเลยพี่น้องที่รักครับเวลาที่ เคยดูหนังจีนไหมครับมันจะมีขันทีใช่ไหมครับออกมาอ่านพระราชโองการแล้วก็จะบอกว่าฮ่องเต้สั่งให้คนนั้นทำอย่างนี้คนนี้ทำอย่างนั้นและทุกครั้งที่เขารับราชโองการนะครับเขาจะอ่านด้วยเสียงอันดังและคนที่รับราชโองการเนี่ยจะต้องคุกเข่าเสมือนหนึ่งว่าฮ่องเต้หรือว่ากษัตริย์นี่นะครับอยู่ในห้องนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับพี่น้องที่รักครับเราอ่านพระวจนะของพระเจ้าถ้อยคำเหล่านี้คือถ้อยคำที่มาจาก พระเจ้าเป็นการดลใจที่พระเจ้าดลใจให้ผู้เขียนได้เขียนขึ้นมาก็เปรียบดังราชโองการเพราะพระเจ้าทรงเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งปวงเพราะฉะนั้นเวลาที่เราสอนเราแบ่งปันเราจึงสามารถทำด้วยความมั่นใจเพราะอะไรครับเพราะสิทธิอำนาจมาจากกษัตริย์จอมเจ้านายองค์พระผู้เป็นเจ้าที่ใหญ่ยิ่งสูงสุดของเราเพราะนั้นผมยังอยากหนุนใจพี่น้องนะครับอย่าให้ อายุของผู้ฟังหรือว่าการศึกษาของผู้ฟังวุฒิภาวะของผู้ฟังกลายเป็นอุปสรรคทำให้เราไม่กล้าหรือว่าเชื่อมั่นในการแบ่งปันพระวจนะน้อยลงขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเพราะเราควรจะมีมากขึ้นด้วยซ้ำเพราะเรากำลังพูดกับคนที่น่าจะเข้าใจง่ายใช่ไหมครับเพราะเขามีสติปัญญาดีเขามีฐานะในทางสังคมดีเขาน่าจะมีโอกาสที่จะเข้าถึงความจริงของพระเจ้าด้วยสติปัญญาที่พระเจ้ามอบให้กับเขาได้เราน่าจะดีใจเราน่าจะถือโอกาสที่จะทำสิ่งเหล่านั้นให้มากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้หรือวันไหนๆก็แล้วแต่มีใครสักคนหนึ่งกำลังหนุนใจท่านให้แบ่งปันกับคนที่อายุมากกว่าคนที่มีวุฒิภาวะสูงกว่าท่านหรือวุฒิการศึกษามากกว่าท่านนะครับจงรีบรับครับเพราะนี่เป็นโอกาสที่พระเจ้าจะใช้ท่านในการที่จะสอนคนเหล่านั้นเหมือนกับที่ทิตัสได้ทำในพระคัมภีร์นี้และผมอยากจะหนุนใจว่าท่านจะรับสิทธิอำนาจที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นผมจึงหนุนใจพี่น้องนะครับที่เราเองจะเชื่อมั่นและศรัทธาในฤทธิอำนาจของพระวจนะของพระเจ้าให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าครับเราขอบคุณพระเจ้า ที่พระองค์ทรงดลใจให้ผู้เขียนพระคัมภีร์ได้เขียน พระวจนะพระคำของพระองค์ขึ้นและเต็มไปด้วยสิทธิอำนาจเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับฤทธานุภาพของพระวจนะพระคำของพระองค์และเมื่อเราได้กล่าวถ้อยคำเหล่านี้เราจึงกล่าวด้วยความมั่นใจเพราะเราได้กล่าวถ้อยคำที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่จะไม่มีอุปสรรคใดๆกีดขวางเราหรือทำให้เราเชื่อมั่นและศรัทธาในฤทธิเดชของพระองค์น้อยลงแต่ขอให้เราศรัทธาและมั่นคงในฤทธิเดชของพระวจนะมากขึ้นและมากขึ้นเสมอไปเพื่อเราจะสามารถสอนสั่งในสิ่งที่เป็นความเชื่อที่ถูกต้องขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นให้กับบรรดาพี่น้องในคริสตจักรให้กับบรรดาประชากรของพระองค์และกับบรรดาผู้ที่ยังไม่รู้จักพระองค์นั้นได้ยินได้ฟังและเขาจะเชื่อและเติบโตขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพระองค์อธิษฐานทูลขอต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน